สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สุผู้สุคนครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะครับ ชลบุรีนะครับ เราอยู่ที่พูลวิลล่านะครับ บ้านพักของที่เราจะมาพักวันนี้นะครับผม เป็นวันเกิดของผู้จัดการนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านนะครับ พูลวิลล่าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ มีโซฟา มีโต๊ะนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆ นะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มีหลายห้อง ประมาณห้าห้องนอนนะครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่เป็นโซนหลังบ้านนะครับ โซนหลังบ้าน ก็จะมีสระน้ำ มีเครื่องเล่นนะครับผม มีห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นบ้านหลังแรก เดี๋ยวเราจะพาชมอีกบ้านหลังหนึ่งที่เราพัก อันนี้เราขออนุญาตเพิ่นเข้ามานอนนะครับ อันนี้ชมบรรยากาศรอบๆ บ้านนะครับ นี่แหละพี่น้อง งามครับ อันนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ บริเวณรอบบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมบ้านหลังที่เราอยู่ นี่ข้างๆ กัน อันนี้มานอน อันนี้มานอน อันนี้ซื่อๆ ครับ เพราะว่าเมื่อคืนนั้นมันนอนบ่พอกัน เพิ่นก็เลยให้มานอนบ้านหลังนี้นะครับ เสียงดังแน่เนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน เจ้าเฮ็ดดี เฮ็ดดีพี่น้อง สวยนะครับ 73/1 เดอะมูน พูลวิลล่า แต่ว่าเสื่อมันคือเกียกอ่องลองแนวนี้ นี่บ้านเราที่เราอยู่นะครับ เห็นไหม บ้านที่เราอยู่นะฮะ เป็นหลังสีดำนะครับ หัวหน้า เราเข้ามาภายในบ้าน ก็สิมีโต๊ะ นี่โต๊ะพูลเหมือนกัน แล้วก็มีโซฟานะครับ แล้วจะเป็นห้องนอน นี่ห้องนอน ห้องนอนข้างล่างนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นบาร์ แล้วก็เป็นห้องน้ำ แล้วก็เป็นห้องครัวนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างล่าง
โอ้ย
นี่เป็นข้างหลัง นะครับ เราจะพาไปดูข้างบน ห้องนอนจะเป็น 2 เตียงนะครับ ก็จะมีโซฟาคือกันครับ แล้วก็มีเครื่องเล่น มีสระน้ำเหมือนกันนะฮะ เราจะพาขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวอันนี้เพิ่นกินข้าวอยู่พี่น้อง เราจึงสิไปสัมภาษณ์สัมเภอ อันนี้ข้างบนนะครับ ก็สิรกๆแน่ เพราะว่าการใช้งานนะครับ จะเป็น ห้องนอน 2 ห้องนอน 3 แล้วก็ห้องนอน 4 นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่นะครับ อ๋อ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนกัน คนนอนอยู่ นะครับ จะเป็นซ้ำนี้ แล้วก็จะเป็นดาดฟ้านะครับ อันนี้จะเป็นดาดฟ้าเหมือนกัน นะครับ แต่ถือว่ามารีวิว <laughs> จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ สไลเดอร์
กระเป๋ากับยังแบบอยู่นั่นแหละ
บรรยากาศ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบบ้านนะครับ อันนี้หัวหน้ากับทีมงานกินข้าวอยู่ บ่กล้าไปถ่ายเพิ่น สภาพนอนเพิ่งตื่น วิกกี้เป็นจั่งใด
โอ้ย เมื่อคืนนี่เป็นจดหมายเหตุกรุงศรีค่ะ ผู้จดบันทึกเหตุการณ์ค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
ชีวิตค่ะ
ไผรอดก่อ
นี่ค่ะ
รอดจั่งใด
รอดได้ฮอดเที่ยง 5 ทุ่มค่ะ หลังจากนั้นคือตาย
นี่ผู้รอดสอดแจ้ง
เอ้า
เออ
ถ้าลาก็รอดฮอด 5 ทุ่มแล้วค่ะ ตาย
อ้าย พี่นิก เต้ย
ดี
สอดแจ้ง
เจ้าคุณเก่งเนี่ยเนาะ
เอ้า คือแปบแนวน่ะ
นั่นล่ะ 20,000 กว่านิดหน่อย
อันนี้ บ่กล้าไปถ่ายเพิ่นเลยครับ เพิ่นกินข้าวอยู่ ครับ เพิ่นก็ตื่นนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปิดคลิปไปส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมีโอกาสหน้า โอกาสต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายคลิปรีวิวหรือว่าถ่ายคลิปบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ